ต้มยำทำแกง คือมีแต่ซี้นแท้เบาะ
เอาใส่แต่ว่าแต่ว่า บ่ห่าง
ว้าว
จักแหล้วเราบ่รู้
ไอ้ชักใส่มาอีกยังสัน
จักเด้อ
ก็บ่แกงแต่ว่า
แกงกับแบงอ่ะแต่นั้นมันมีแต่กระดูกตัวนี้ก็มีกระดูกเอาลงทางหนึ่งกันจ้ะ
อืม <laughs> ตอบคำถามหาซี้นก็ไปไสเพราะว่า
ว่าอยู่หมอพุ่นเด้อ
<laughs>
นี่ไม่ใช่
มันก็เปื่อยแต่ว่าเนาะไอ้ตัวนั้นน่ะอุ๊ยอารมณ์นี่แหละเลือดสลาวใส่กัน
มันบ่เปื่อยนะจ๊ะ
เอา ๆ อืม อืม หากันอยู่หม้อจบ
หากันอยู่หมอจบ
อืม
มาตักก็ตักหาหมอ
สบายดีพี่น้องกำลังเอากระดูกใส่หมอพี่น้อง
อืม อืม
มึงดูหมอก็กระซ้าเหมือนกันดิ แนวนี้โลกมันจะสบาย
อ่า
<laughs>
มันจังรวดเร็วทันใจ
เลิศเลอเปอเสอ ลองเบิ่งแล้วนี่ สิลองบ่นี่
หน่อยเพื่อแขกมากสิบ่เบิด
อ้าว เบิดหั้นแหล้ว
มันยำประมาณเอ่อกระจานใหญ่
เน้นเห็ดเฮ้ย
สองสามรอบ
เน้นเห็ด
เพื่อเลยก็กินอย่างอื่นเฮ้ย
เบิดก็กินอย่างอื่นแซ่
ตำหอมมองหุ่งไปค่ะ
อันนี้นะมันจะซอง
<coughs> เลยเอาตามมาใส่
ปลาร้าตัวน้
ถ้าผันมันเสด็จน้ำท่านก่อนเฮ้ย
เรารู้ รู้สึกว่ากะซามนี่เราสิขนมาหลายโพดแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าสิไปลาบใส่อันนั้นอันนี้เดะนี่
ลากมาแล้วซีนก็เต็มกระมังใหญ่
บัดนี้น่ะ เขาสิใช้กะซามลาบ อะ ซี้นนี่จักหน่อยนี่ ลาบขาวยังบ่ทันได้ลาบเด้อหั้นน่ะ เขาเจ้ายังบ่ทันลาบขาวซ้ำ
จากคาราแต่งานนี้
ตีนไก่ก็สิบโลพี่น้อง
อ่าหนูมีคลิปรูดบริษัท
ฮะ
น้องออนเห็นรู้เลยครับ อีกก็อันนี้ก็ได้ น้องออนไปถ่ายหนูเต้นมานั่นวะ นางเอาไม้เบิ้งวงนั่นนี่โพดเด้ คลิปรูด
เออ มันถ่าย
แม่
<laughs>
แอบบ่รู้ใจรู้ไป
<laughs>
อันนางอันยังได้ว่าอยากอยากกันอยากกันเฮ็ดนะว่าซั่น แอวสิฮัก
พอแล้วหมากเล่นเอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่น้ำยำลงไป
ลองเบิ่งพี่น้อง
แต่บ่มีแครอทมันเลยบ่
เอ้ย บ่แม่นทดลอง
อันหนึ่งนะแม่อันหนึ่งนะ
แครอท
ทดลองให้ อ่า พี่น้องเราชิมกัน แขกยังบ่ทันมาเดะ
เจ๊ดำ เจ๊ดำ
เรายังบ่ได้ชิมเบิ่งน้ำซ้ำพี่น้อง จักเป็นจั่งใด ปากจืดปากตายอยู่เดี๋ยวนี้ คือบ่เอาจาน จานนี่เฮ้ย จานไปรอง โอ๊ย
เดี๋ยวจะมาให้อันหนึ่งค่ะ
มันจะแซ่บแน่นอนทุกคน
ขาดแครอทมันเลยบ่มีสีสัน มันต้อง
แครอทยังอยู่ตลาดพี่น้องจ๋า
มันขาดตลาดจักมีบ่มีดอกมื้อนี้กะ
มีมันได้แล้วพอแรง
เปิด ได้แล้วบ่
<coughs> โอเค
ใส่เบิดแล้วว่ะชิม
กองบุญมาพี่น้องจ๋า กองบุญน่ะมีอยู่สี่กอง เนาะพี่น้องเนาะ
กระซามยำเลย
หือ
นี่แหละแขกคนมากระยำเท่าไหร่กระซามมันแครอทมันมีสีสัน
เช้าอยู่บ่เคยจองอยู่นั่นแหละหรือพอแล้ว
พอละมันจะมาหรอชิม
หือ
ไม่ได้ได้
หาบ่วงนะเฮ้ย หาบ่วงมาซิม
มายังจะไป
ซิมก็ซิมต่อมา
สบายดีพี่น้องสบายดีป่ะลุงดูลูก กินข้าวนำกันเด้อ
งามได้ภายเนาะลูกสาวนี่เนาะ หึ
งามได้ไปลูก กินมันบ่ลูกหล่ะ
น้องช้างน้อยนั่นเองพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อืง
อ มสวยวันสวยคืน ไปกรีด ใช้เวลากรีดตาละจักชั่วโมงคะ อุ๊ยแม่ข้อยมา อีแม่หากะมาบ่แม่ โดย
ประมาณสามชั่วโมง
อื
ได้ทำนี่
ม
<laughs>
ลุกขึ้นมากรีดตั้งแต่ตีสี่พู้
แมนจะว่ามาสวยมื้อนี้
พี่น้อง อืม จะแม่นนางเลิศ มื้อแลงน่ะเต็มที่เด้อมื้อแลงนะ
ไม่น้องแน่ลูก ก่อนไม่น้องแน่
ลูกสามน้องยังงามพี่น้องจ๋า
ลูกสามพี่น้องป้อนเขาลูกเตรียมสิไปส่งลูกโรงเรียน
แม่น เห็นว่าน้องช้างงามงามแบบนี้ก็ลูกสามพู้นเด้อจ้า งามบ่พี่น้องคอมเมนต์มา มื้อนี้ยัง มื้อนี้เต็มอยู่มื้อนี้ เต็มอยู่คิดว่าเต็มแล้ว
ยังบ่เต็ม
เนาะบ่เต็ม ไปใหม่เด้อ เวลารับแขกนะ
ใช่ไหมวะ
อือ เวลาย่อข้าวน่ะก็สะบัดแบบ เออ แม่น ละผมแล้วก็สะบัดผมไปนำเวลาย่อข้าวโอเค
ก็สิบ่รุดบ่ผู้เฒ่า
หยังก็ช่างมันเป็นสเต็ปเป็นคอนเซปต์ของเรา
อื
เออ
ม
อยากหยังก็ช่าง คนอื่นสิมองแนวใดก็ช่างมัน ใส่กางเกงก็ได้ ใส่กระโปรงก็ได้แบบ
อ๋อ
สายเดี่ยวนำแหน่นะ แล้วก็ละผมแล้วก็สะบัดคอแบบ เวลาเสิร์ฟอาหารน่ะนะ โอเค อืม
ว่าแล้วก็สิมามื้อนี้
ช้างน้อย
บ่
โอ้ยังบ่ได้ไปส่งลูกอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่หือผ่านไปเป็นชั่วโมงแหละ
ยังกินบ่อิ่ม
อืมโพดโพ เออโอ้ยอืมโทษทีพี่น้อง
ผู้ชายอันผู้ชายอ้อมข้างอ้อมแม่นั่นเป็น
อืมแซ่บอยู่ยามนะ
ตกปาก
เออว่าแล้วก็ไปเบิ่งอันแนวแนวกินทางพวกก่อนเด้อ
ปรุงรส
พี่น้องในใส่แกงน่ะ
ได้พี่น้องแกงพูนหมอแกง
แกงสิหมดแล้ว
ให้เบิ่งแหน่
ไปเบิ่งหนาวหน่อยตี
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งหนามันแน่
กำลังกดได้ที่
มาสั่งว่ายังบ่ทันย่อสิเบิดเลย
ว่าอยากลองกินยำบนน้ำเจเดี๋ยวนี้นะ
แล้วแล้วพู้น
โอ้สุดยอด
แกจะกินบ่ไปตามให้
นั่นล่ะถ้วยมาไอ้เจมันว่าเออแล้วบ่คือยังจนพูนบ่ทันเฮ็ดวะ
เลยบ่หันว่าได้ใด
เลยว่าเท่านั้น
ไปเอาน้ำเจ้โลดเจ้นั่งเฝ้าอยู่นั่น อื
ปรับแสง
เจริว
โดย
ปอดไปใส่เบิด
อยู่หันแหละ
บ่เห็น
งานละเอียดมานี่
ตายโลดบัดนี้เจลิงบ่ได้กินข้าวตอนปอดหมดแล้ว
บ้า
เจริวคือเป็นจั่งซี้
เป็นจังซี่อันนี้นะ
บ่ได้จั่งจกตับจกปอดมันไปแล้วเบิดแล้วบ่หือ
มันลอยถ่าเลยติ
เราบ่ได้กินข้าวตอนน่ะหมดแล้วปอดมันหนาจะสั่งเหตุแท้อันน่ะบ่เจ้าก็จะมอยไปแล้ว
แล้วมันจะสร้างเหตุ หมอตัวพี่นะมีโอ้ย
ก็เห็นเสียงอยู่เห็นแต่น่ะอยู่นั่นอีกเลยตั้งใส่พี่น้องเอ้ยกับบ่น่าเกลียดดอกขยะก็มีแต่แต่ใบตองขี้เหงื่อบ่ได้มีแนวสกปรกดอก
แป้งนัวอืม นี่แหละตัวมันแซ่บนั่น อืม
อืมได้เป็นหยัง
บ่ทันเปิด เปิดได้ซื่อๆแล้วเขาบ่ได้เปิดหน้ามันเลยแอดๆแบบนั้น
ไปไหนเลยเดี๋ยวนี้ไปไหนน่ะ
โอ้อันนี้น่ะลูกชายอันนั้นน่ะลูกสาว อืม
ได้น่ะได้เมียแล้ว
ใช่ปัดหน้าตาจะคืออันบ้านห้วยม่วงแท้เนาะเรานึกว่าคนบ้านห้วยม่วงเด้อ
ใส่ใส่ปลาแบะน่ะ
ไผ
ทั้งสองคนหั้นแหละ
เรายังไปธุระอยู่
มันยังบ่พอนะ
ไผ โอ๊ย เด็กทำงานของเพิ่นหั้นนะ <coughs> หมากเล่น ตีนไก่
แม่ของเขาด้วยวะ
สร้างน้อยลูกทอด อืม บอกให้นางเมื่อเปลี่ยนสูทมันยังบ่ทันเต็มปานใดนี่นะ แล้วก็ใส่สายเดี่ยวสีแดงหั้นเด้
เจ็บแอวอันนั้นต้องใช้งัดเก่ง บัดนี้บ่โซ่นะอกยานบ่
อ้าว ก็ใส่หัดไว้ดีๆ
ดีบ่
อืม
บอกเลยแค่ดี
นางสวยนะคะ แซ่บอยู่ยำนะ
มาแล้วบ่
มันมันหอดแล้วผสมอยู่
มาตอนยองกันเนาะ
แครอทมาอยู่หากจักยามใด
ต้องให้เขามาแล้วกันเพิ่น
เบิดเลยลอย แม่กันปะ
ยามใหม่ยามใหม่
อ้าวกระถินพอ
มึงดูมึง
เอาก็มันเบิดเลย
เสี่ยวมึงแกล้งลูกมึงนะ
มาอยู่มามากระถินเลย
สภาพ
บ่มีนาง
มา
เห็ด อืม กูว่าแหละนะ อืม
เอากระเทียมเอามา
เอาลงหลายโพดแล้วเนามึงเอ้ย บอกเขา สองจองพอ พอแล้วเฮ้ยตีนไก่นั่น หมูยอนิดตีนไก่หน่อย ผัก ผักตั้งซ้าย หมักเล่นใส่จองโลด พี่น้อง
ขนมมัน
<laughs> หนาว ผักอีเลิศอยู่ไส
เด้เขาใส่ทงอยู่ไหนนะ พักพักติ้วกับพักกระโดดเลยอยู่โค
มื้องานพากันไปเก็บผัก หมากเล่น น้ำ อืม บ่เผ็ดอยู่น้ำยำน่ะบ่เผ็ดอยู่ อุ๊ย สัว ไผได้มาแต่ไส อื้อแช่เย็นคักแน่ เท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 
กูน่ะนอนใส่ เมื่อวานไปใต้เฮานะ
และ สองใหม่นะ
เบิ่งพอกูสิซิมก่อน คันแซ่บเดี๋ยวกูสิกินต่อคันบ่แซ่บเดี๋ยวพอส่ำนี้
นี่เอื้อย ช่างเอาใหม่นี่จะขายมันมันนี่นะ
เรียกประมาณสมัยนี้นี่สมัยเมื่อวานนี่เฮา
น้ำหมอนี่น่ะ
อุ๊ยแซ่บอีหลี
ไม่จะขายมัน
เฮ้ยแซ่บอีหลีเฮ้ย
เมียลมจับ
อืม แซ่บดีมีเบิ้ล
บ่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 เนี่ยจะได้ค่ะ การกินยังไงไม่ทางไปแล้วบ่กินบ่ มันกินแล้วแซ่แล้วใครแน่
เปิ้ลน่ะบ่ได้แล้วดอกมันบ่เบิดแต่นั่งนะคุณ หลายเอากี่ตัวจะเนี่ย
บ่ว่าขึ้นนะ
ง่ายหายก็ไปไหวสอง
เอาเพื่อนบอกกันกินยังไงมีทางไปแล้วบ่บ่ได้น่ะ
อิหยังมื้อนั้นนะน้องออนต้มน่ะแซ่บนะ
เจ็บบ่ นั่งห้องจุกเลย
เออวันนี้ให้มันมาต้ม
คือบ่เอามา
ควร
ให้เราเลยกิน
ป้าตก
เอาให้พ่อแน่ เรากินนะหั่นน่ะ พี่น้องแซ่บโพดโพ
บ่แม่มันเปิดตู้เต้นมาแรก
โอ้ยแต่เมื่อคืนนี้ยังเปิด สายแดก สายแดก เมื่อคืนนี้เปิดตู้ซุกูกระเต้นอยู่ในนี้
ไหวยังว่าอันนี้
โอ้ย จะมากินอันนี้อยากนอนอยากนอนมันมืดตากันสิบ่ขึ้น
เอาแม่ข่าวแรกคือสิบ่แล้วว่าเอาอยู่แนวนี้
อืม
ให้กูกินอันนี้ก่อน
แล้วไปกินสองคนสามคน
ตอน
มันเผ็ดอยู่บ่ บ่มีแครอทพี่น้อง
แครอทเนื้อบ่มีสีสัน
แมงวัน พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราสิออกมาหาอาบน้ำสักก่อนแล้วก็สิเข้ามาใหม่
อ่า
จ้า